แต่ถึงจะยุ่งแค่ไหนนะคะ ก็จะต้องพยายามนะคะ หาเวลามาออกกำลังกายให้ได้เลยค่ะ
เออที่นี่ก็ ตอนเย็นๆอ่ะมันก็เป็นพื้นที่ที่แบบไม่ร้อนมาก
อ๋อโอ้ยร่มรื่น
อืมแล้วก็ เป็นที่แบบว่าพบปะเพื่อนสังสรรค์กับเพื่อนฝูงมาคุยมาวิ่งมาเจอกันแล้วก็เราก็ อ่าซ้อมกันที่นี่ก็บ่อย
สวัสดีค่ะ ปัจจุบันนี้กรุงเทพมหานครได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการส่งเสริมให้ประชาชนหันมาออกกำลังกายกัน จึงเป็นที่มานะคะของการจัดสรรพื้นที่ต่างๆ เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงการออกกำลังกายได้ง่ายขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์กีฬาสวน สิบห้า นาที หรือว่าลานกีฬาต่างๆ ซึ่งตั้งอยู่ในชุมชน และก็กระจายตัวอยู่ทั้ง ห้าสิบ เขตเลยนะคะ วัตถุประสงค์หลักเลยก็คือต้องการเป็นแหล่งเสริมสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับคนกรุงนั่นเองค่ะ
อีกหนึ่งลานกีฬาที่อยู่ใกล้บ้านใกล้ใจกู๊ดและเป็นสถานที่ที่กู๊ดมาออกกำลังกายเป็นประจำ นั่นก็คือสวนวัชราภิรมย์ซึ่งจะอยู่ติดกับถนนเลียบทางด่วนรามอินทราบริเวณใต้ทางด่วนฉลองรัช เป็นสถานที่ออกกำลังกายที่มีความกว้างขวาง มีกีฬาให้เลือกเล่นหลายประเภท ทุกๆเช้าและตอนเย็น ก็จะมีประชาชนที่อาศัยอยู่ในย่านนี้มาออกกำลังกายกันเป็นจำนวนมาก วันนี้กู๊ดขอมาวิ่งวอร์มร่างกายสักหน่อยก่อนที่จะไปเล่นเครื่องออกกำลังกายต่างๆกันค่ะ
เอาจริงๆนะคะ ทุกคนช่วงนี้กูงานเยอะมากเลยค่ะ แต่ถึงจะยุ่งแค่ไหนนะคะ ก็จะต้องพยายามนะคะ หาเวลามาออกกำลังกายให้ได้เลยค่ะ เพราะว่าออกกำลังกายเนี่ยมันดีหลายอย่างมากเลยนะทุกคน อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือเรื่องของสุขภาพร่างกายแข็งแรงใช่ไหมคะ นอกจากนั้นเนี่ยมันช่วยให้เราลดความเครียดที่สั่งสมจากการทำงานในแต่ละวันด้วย แต่ที่กูเนี่ยชอบมากที่สุดเลยนะคะ ก็คือพอเราออกกำลังกายจนเราเหนื่อยมากแล้วใช่ไหมคะ กลับไปถึงบ้านปุ๊บหลับสบายตื่นเช้ามาโอ้โหสดชื่นเลยค่ะทุกคน ไหนๆวันนี้เราอยู่ที่นี่กันแล้วนะคะ เดี๋ยวกู๊ดเนี่ยจะพาทุกคนไปสอบถามความคิดเห็นของพี่ๆน้องๆนะคะ ที่ตอนนี้เขามาวิ่งมาออกกำลังกายกันที่นี่ ว่าเขารู้สึกยังไงบ้างที่มีสถานที่ดีๆแบบนี้พวกเขาได้ออกกำลังกายกันค่ะ อยากจะสอบถามค่ะว่าการที่ได้มาวิ่งที่เนี่ยค่ะ รู้สึกแบบชื่นชอบอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
เออที่นี่ก็ ตอนเย็นๆอ่ะมันก็เป็นพื้นที่ที่แบบไม่ร้อนมาก
อ๋อโอ้ยร่มรื่น
อืมแล้วก็ เป็นที่แบบว่า พบปะเพื่อนสังสรรค์กับเพื่อนฝูงมาคุยมาวิ่งมาเจอกัน แล้วก็เราก็ ซ้อมกันที่นี่ก็บ่อย
อย่างนี้เนี่ยค่ะ เรามาออกกำลังกายที่นี่บ่อย เรามีความประทับใจในเอ่อสิ่งต่างๆที่ทางกรุงเทพมหานครเขาได้จัดสรรมาในเรื่องของการออกกำลังกายยังไงบ้างคะ
มีลานจอดรถทำใหม่ขึ้น
อา
สอง ห้องน้ำ
ห้องน้ำดีขึ้นไหมคะอ๋ออา
ก็ปรับปรุงขึ้นมา สาม สนามเด็กเล่น
อา
สี่ ต้นไม้ ต้นไม้ก็จะใหญ่สูงขึ้นอะไรขึ้น
จากสวนวัชราภิรมย์เรามาดูลานกีฬาต่างๆที่อยู่ใกล้กับชุมชนกันบ้าง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งนโยบายที่ทางกรุงเทพมหานครได้มีการจัดสรรลานกีฬาต่างๆขึ้นภายในชุมชน เพื่อเป็นสถานที่ออกกำลังกายให้กับคนทุกเพศทุกวัย วันนี้เลยจะขอยกตัวอย่างลานกีฬาชุมชนย่านคลองเตย ซึ่งตั้งอยู่ภายในศูนย์เยาวชนคลองเตยเป็นลานกีฬาขนาดใหญ่ฟุตซอล ซึ่งมีเด็กและเยาวชนในชุมชนมาซ้อมกีฬานี้กันเป็นจำนวนมาก เรียกได้ว่าเป็นการสร้างพื้นฐานด้านกีฬาให้กับพวกเขาได้มีทักษะกีฬานี้เพื่อไปต่อยอด ถัดมาอีกนิดนึง เราก็จะได้เห็นพวกพี่ๆเขาออกกำลังเตะตะกร้อกันอย่างสนุกสนาน แอบไปสอบถามพี่ๆเขามา ซึ่งพวกพี่ๆเขาเป็นคนสัญชาติพม่าเข้ามาทำงานในกรุงเทพมหานครได้เกือบแปดปีแล้วและพักอาศัยอยู่แถวๆนี้ ช่วงเย็นจากเลิกงานหรือวันไหนไม่มีงาน ก็จะมีการรวมกลุ่มกันมาเตะตะกร้อ ได้มาพบปะพูดคุยกับเพื่อนฝูง ได้ออกกำลังกายรวมกันนี่แหละ คือความสุขของพวกเขา จากสนามตะกร้อเราก็มาเจอกับสนามบาสเกตบอลที่อยู่ข้างๆกัน มีทั้งเด็กและผู้ใหญ่กำลังเล่นกันอย่างสนุกสนาน ซึ่งกีฬาชนิดนี้สามารถเล่นได้ทุกเพศทุกวัย ใครที่อยู่ย่านนี้พวกพี่ๆบอกว่าสามารถมาจอยได้เลย พร้อมเปิดรับสมาชิกใหม่อยู่เสมอค่ะ นอกจากตะกร้อแล้วบริเวณรอบๆลานแห่งนี้ก็ได้มีการจัดให้เป็นทางเดินวิ่งสำหรับใครที่อยากออกกำลังกายชิลๆ การเดินวิ่งนี่แหละค่ะ ตอบโจทย์สุดๆ แต่สำหรับใครที่ชอบโยกย้ายส่ายสะโพกหน่อย ทุกๆเย็นเขาก็จะมีชมรมแอโรบิกประจำลานกีฬามาออกกำลังกายกัน เหล่าพี่ป้าน้าอาก็จะชอบโซนนี้เป็นพิเศษ เพราะการเต้นแอโรบิกนอกจากความสนุกไปตามจังหวะเสียงเพลงแล้ว ยังช่วยให้ระบบไหลเวียนของเลือดดีขึ้น เผาผลาญไขมันได้เป็นอย่างดี จากลานกีฬาด้านนอกเมื่อเข้ามาในศูนย์เยาวชนคลองเตย ก็แอบเห็นน้องๆกำลังซ้อมมวยกันอยู่อย่างสนุกสนาน ใครที่ต่อยมวยไม่เป็นหรืออยากฟิตทักษะกีฬานี้ สามารถเดินเข้ามาสมัครได้ที่ศูนย์เยาวชนคลองเตย ซึ่งเขาก็จะมีโค้ชคอยให้คำแนะนำและคอยสอนทักษะชั้นเชิงมวยที่ดีให้กับเรา ด้วยความที่ชุมชนคลองเตยเป็นชุมชนที่มีขนาดใหญ่ นอกจากลานกีฬาที่ตั้งอยู่ภายในศูนย์เยาวชนคลองเตยแล้ว ยังมีอีกหลายลานกีฬาที่อยู่คู่ชุมชนแห่งนี้เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่เข้าถึงสถานที่ออกกำลังกายได้ง่าย และลดความแออัดจากการต้องไปรวมตัวกันออกกำลังกายในสถานที่เดียวกันเยอะๆ อย่างเช่นลานกีฬาอีกแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในชุมชนล็อก สี่ ห้า หก ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่สนามฟุตซอลเล็กๆ แต่นี่แหละเป็นสิ่งที่สร้างความฝันอันยิ่งใหญ่ให้แก่พวกเขา ทุกๆวันเหล่าน้องๆ เด็กและเยาวชน ก็จะมีการรวมกลุ่มกันมาเตะฟุตซอลกันเป็นจำนวนมาก เพื่อเป็นการซ้อมทีมไปแข่งขันตามโปรแกรมต่างๆ อย่างเช่นเดือนพฤษภาคมนี้ก็เป็นเดือนของเทศกาลกีฬากรุงเทพ เราก็จะได้เห็นเด็กๆในชุมชนร่วมลงแข่งขันในกีฬาหลากหลายชนิดของเทศกาลอีกด้วย ภาพความสนุกของกีฬาตามชุมชนยังไม่หมดเพียงแค่นี้ เราเดินทางมาต่อกันที่อีกหนึ่งลานกีฬาย่านห้วยขวาง จุดนี้จะอยู่แถวๆกับสน.ห้วยขวาง เป็นสนามบาสเกตบอลเล็กๆ ที่ก่อตั้งกันมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า และพัฒนามาเรื่อยๆ โดยกลุ่มชมรมบาสเกตบอลห้วยขวางที่นี่เป็นแหล่งบ่มเพาะกีฬาบาสเกตบอลให้กับเด็กๆ และเยาวชนที่อาศัยอยู่ในชุมชนย่านนี้
ผมในนามชมรมบาสเกตบอลห้วยขวาง
ครับผม
นะครับ ก็เป็นลานกีฬานะครับของ กรุงเทพมหานครนะครับ เขตดินแดง
ครับ
นะครับ ซึ่งลานกีฬานี้นะฮะเราก่อตั้งตั้งแต่ปี สองห้าสองห้า ครับ
ครับ
โดยทางเคหะแห่งชาตินะฮะมอบสถานที่ให้นะครับ และปัจจุบันนี้นะครับทางเขตดินแดงนะครับ ใช้เป็นลานกีฬานะครับ และทางกลุ่มของพวกผมนะฮะก็จะมีผมนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็คือดูแลอยู่นะครับ มีน้องสองคนคือน้องเอ็มกับน้องแมวนะครับ มาเป็นโค้ชนะครับในการสอนเด็กให้ ตอนนี้พี่เอ็มสอนอะไรกับน้องบ้างครับ ในเรื่องของการใช้ชีวิตการการกีฬา
หนึ่งครับผมไม่ได้สอนแค่บาสเนี่ยครับผมจะสอนให้น้องรู้จักว่าในกีฬาบาสอ่ะมันไม่มีแค่เล่นบาสมันมีผู้ตัดสินมีโต๊ะเทคนิคให้เขาได้เรียนรู้ในอาชีพตรงนั้นว่าเขาสามารถไปต่อยอดในอาชีพตรงนั้นต่อได้ในกีฬาที่ตัวเองชอบครับ
น้องไทม์หนึ่งในผู้ที่ชื่นชอบกีฬาบาสเกตบอลเป็นพิเศษ และมีความฝันเหมือนกับเด็กๆหลายคนที่ต้องการจะนำเอาทักษะความเป็นเลิศด้านกีฬาไปต่อยอดในอนาคต
สำหรับผมอะครับผมรู้สึกดีมากครับที่มีสนามบาสอยู่เล่นแถวนี้นะครับเพราะว่าตอนแรกผมเคยไปเล่นที่สนามกีฬาห้วยขวางครับก็ มีพวกผู้ใหญ่อย่างนี้ก็ไปเล่นกับเขาไม่ได้นะครับเพราะว่าตอนนั้นผมก็ยังไม่เก่งมาก จนกระทั่งผมได้มาเล่นที่นี่แหละครับแล้วก็มีโค้ชเบี้ยวแหละครับมาชวนผมเข้าไปซ้อม เขาสอนผมตั้งแต่ตอนที่ผมยังเล่นไม่เป็นเลยครับเริ่มจากศูนย์เลยครับเขาก็จับผมสอน เขาไม่เคยว่าไม่เคยด่าผมเลยครับ แบบผมไม่เคยคิดเลยครับว่าที่นี่มันเป็นสนามบาสมันเป็นบ้านของผมไปแล้วครับ
ภาพลานกีฬาต่างๆที่เราได้เห็นในวันนี้ เป็นเพียงแค่ตัวอย่างให้ประชาชนได้เห็นว่ากรุงเทพมหานครนั้นเล็งเห็นความสำคัญในเรื่องของการส่งเสริมให้ประชาชนหันมาออกกำลังกาย และให้ประชาชนสามารถเข้าถึงสถานที่ออกกำลังกายได้อย่างสะดวกรวดเร็วใกล้บ้าน ซึ่งปัจจุบันลานกีฬาของกรุงเทพมหานครมีอยู่ด้วยกัน หนึ่งพัน กว่าแห่ง กระจายตัวอยู่ตามกลุ่มเขตต่างๆทั้ง ห้าสิบ เขต ใครอยู่ใกล้ที่ไหนแล้วไม่เคยไปลองสัมผัส หรือลองออกกำลังกาย ลองเปิดใจดูนะคะ สุขภาพที่ดีคุณสร้างได้ด้วยตัวเอง สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยกองการกีฬา สำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยว กรุงเทพมหานคร